ค่ะสวัสดีลุงการเนาะค่ะเนาะค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับลุงการอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังจากบ่ได้มาตามตัวเลขกับลุงการกะงวดสองงวดแล้วเนาะลุงการเนาะ
ครับ โดนแล้วล่ะ
ค่ะกะงวดนี้ก็ได้ยินว่าลุงการนี่ฝันดีเด้ท่านผู้ชมเรื่องเล่าวความฝันของลุงการนี่สิเป็นจังใดกะให้คุณลุงเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะฝันว่าจังไดคุณลุงงวดนี้
ตอนเราหมู่ คนเห็นงานกันสองคนพาไปเที่ยวส่วนไปเที่ยว เที่ยวคนละพัทยาล่ะหมู่เห็นงาน ก็เลยปกติไปไปเล่นไปว่า
อืม
หมู่ว่าไปเที่ยวชายหาดเฮาว่า
ค่ะ
ก็ไป ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป รถคันเดียวล่ะอัดสามไป
รถคันเดียวอัดสามเลย
เออแต่ว่ารถ มันบ่ได้เบิ่งเลขท้ายรถดอก
ค่ะ
ขี่ไปใกล้ไปรถไปเรื่อยๆไปฮอดหม้องแล้วก็ ฝากไว้ตำรวจฝากไว้แล้วก็ไป ลงไปชายหาดไปหาเสาสาดเสาหยังเขาไปนั่ง
โอ
สาด้เอาสาดคนเดียวล่ะว่า
ค่ะ
สาดเขาเสาเขาทีละห้าสิบบาทสาด
อืม
เอาคืนหนึ่งพอละเนาะ
ค่ะ
ไปมันก็ไปนั่งคุยกันนั่ง นั่งไปนั่งมาหมู่ก็ถามสิกินเหล้าสิกินเหล้าบ่ กินเหล้าหรือสิกินเบียร์เขาว่าเลย
ค่ะ
เลยบอกว่าหมู่ก็เลยว่าบ่อยากเบียร์นะว่าอยาก อยากกินหยังอยากกินโอ้ยอยากหมดแล้วอยากสีอะไรหมดแล้วว่ะ
โอ้ค่ะ
ก็สีหยังล่ะเลยว่าโอ้ยเอาสองแปดห้ามาแล้วว่ะว่าโธ่หมู่ว่าสิกินหนักจังเลย
ค่ะ
มันเมาบ่แห้งเลยสองแปดห้าว่ะ หนูอยากเนาะ
อืม
เอาซั่นเราได้ซื้อมาให้ไหมวะ
ค่ะ
ไปซื้อมาให้
ผู้ผู้ใดเป็นคนว่าอยากกินสองแปดห้านี่คุณลุง
ไปแล้ว
โอ้ลุงการเป็นคนเว้าเองเลย
แม่นแม่น
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นก็ ฝันว่าประมาณว่าไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้เนาะ
ไปไปเที่ยวไปเที่ยวชายหาดไปนั่งเล่น
ค่ะ โอ้ไปนั่งเที่ยวนั่งเล่นอยู่ชายหาด
ในฝั่งทะเลนะ อืม
บาดนี้ในความฝันนั่นว่าไปเอาสาดเอาเสื่อไปเช่าสาดเช่าเสื่อในความฝันนั่นได้หยิบเงินหยิบคำออกมาให้ที่เจ้าของที่เพิ่นเช่าสาดเช่าหยังบ่คุณลุง
บ่หมู่หมู่
บ่เห็นโตเงินแม่นบ่
หมู่หมู่เขาเป็นคนจ่ายร้อยห้าสิบบาท
โอ้ค่ะเพียงแต่เพียงแต่คิด
เออ
คิดในความฝันบ่
เออแม่นคือว่าคือละห้าสิบบาท
อืมค่ะ
เลยว่าเดี๋ยวผมจ่ายเองว่าบอกเป็นครับ
ค่ะ ผู้ใดว่าเดี๋ยวผมจ่ายเองคุณลุง
คนหมู่กันแล้วพี่น้ำกันว่า
หมู่กัน เพิ่นเพิ่นได้เว้าบ่ว่าห้าสิบ
คนคนจ่ายบ่
ค่ะ
บ่ได้เว้า
โอ้บ่ได้เว้าเนาะ
บ่
ค่ะ บาดนี้แต่ที่สำคัญนี่เพิ่นก็ถามไถ่คุณลุงการเนาะ
เนี่ย
ว่าสิกินหยังกินหยังกินพวกเครื่องดื่มนี่ล่ะประมาณนี้เนาะคุณลุงเนาะ
แม่น
แต่ว่าลุงการก็ว่า อยากสองแปดห้า
เออ กินแบบจะกินสองแปดห้าแล้วว่าบ่กินดอกเบี้ยว่ะ
อื มก็ถือว่าเป็นตัวเลขเด้เนาะคุณลุงเนาะ เพราะว่าลุงการนี่ก็ฝันแม่นเด้ท่านผู้ชม ก็น่าจะเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะลุงการเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ ส สองแปดห้า บัดนี้ผู้ชายหมู่สองคนที่คุณลุงเห็นในความฝันนั่นเป็นผู้ใด
คนพวกเฮ็ดงานนำกันคนลพบุรีอยู่อยู่ลพบุรีสองคนนะ
โอ
เป็นคนงานนำกันนะเฮ็ดงานนำกันไปนำกันตลอด
้ ค่ะ ไปนำกันหมู่เคยทำงานทำการนำกัน
แม่น
ค่ะ เพิ่นเพิ่นอายุจักปีคุณลุงจักบ่
ก็เลยถามมาอยู่เขาคนหนึ่งประมาณเป็นเด็กหน่อยนี่สี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ประมาณสี่สิบกว่าปีแต่บ่รู้แน่ชัดว่าเท่าใดเนาะคุณลุงเนาะ
เออ มันเลยสัตว์แต่ว่าเบิ่งเบิ่งแล้วว่าว่าทันทีอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ อย่างไปนี่ก็ไปสามคน
ไปสามคน
ค่ะ บัดนี้ลุงการนี่สิเอาตัวเลขเป็นตัวใดคุณลุงสองแปดห้าเลยบ่
รถต้องแปด
โอ้ ค่ะสองแปดห้าที่ในที่เว้าในความฝันเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าลุงการเป็นคนเว้าเองเนาะ
เอาเอง
บาดนี้ฝันเห็นหมู่สองคนนี่ ลุงการสิตีเป็นตัวเลขบ่ในความฝันหรือเอาตัวเลขสองแปดห้าเลย
สองแปดหาเลย
สองแปดห้าตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะคุณลุงเนาะค่ะ
แม่น คือคนไหนซิตี้อยู่แล้วแหละ
อืมค่ะค่ะ
กันกัน
นี่ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของลุงการเนาะ เพราะว่าพากันไปสังสรรค์หาเลาะหาเที่ยวกับหมู่หมู่ก็ถามว่าอยากกินหยังลุงการถามว่าสองแปดห้าว่าซั่น
เออที่ต้องกระทา
ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวเลขเนาะคุณลุงเนาะชัดเจนเลยเนาะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของลุงการเนาะฝันเห็นผู้สาวมาหาอีกบ่คุณลุง
แม่น บ่บ่
มิดซีรีเลย
บ่ บ่ฟันโดน
คันลุงการฝันเห็นผู้สาวมาหานี่ว่าตัวเลขนี่บ่พลาดเด้เนาะคุณลุงเนาะ
เป็นฟัน
ค่ะบัดนี้ลุงการนี่อายุจักปีคุณลุง
ห้าสิบห้าปี
ห้าสิบห้าปีเนาะเดี๋ยวติดอายุให้ เอฟ ซี นำเพื่อ เอฟ ซี ถามเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงการเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงการเนาะค่ะเนาะสองแปดห้าค่ะอายุลุงการห้าสิบห้าปีค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน่องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ
สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ